กี้เหรอ
เฮ้ยเจอแก๊งกินไงว่ะ
ไม่ได้ชัวร์ชัวร์
มีปนิดมีปนิดมีปนิด
มันเกินไป
แล้วเนาะ
บอลระวังนะบอลระวัง
มันปิดแล้วเหรอโอ้มาสามมาสี่โอเคมาสี่โอเค
ลงหมดโอ้ยไม่โดนละหมดลงลง
เฮ้ยรถแห่ขึ้นมาบ่อยแล้ววะ
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยกูโดนอีกแล้วทุกนัดทุกดอก ขออีกทีโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยคาเฟ่เอาเขาง่าย
เมปลา เฮ้ยมึงยิงมาโดนอีกแล้วเลยเหี้ยบ้าไปเนี่ย เฮ้ย
เออมึงคอกับกูหน่อยดิโอ้โห
เออตาท้ายเลยนะตื่นนะ
ใช่
ไม่พูดเลยดิดูดิ
เจอกินงาย
เจอ Doyser ด้วย
เมื่อกี้เหรอ
เฮ้ย
นี่ตาย ตัวจริง
เจอแก๊งกินไงว่ะ
ตัวจริงเหรอ
ตัวจริงตัวจริง
เจ้าของจริงนี่หว่าไอ้สัส
ตัวจริงตัวจริงพี่ระวังมันขึ้นบนนะ
พี่พวกนี้ไม่ชอบโถมเลยระวังนะเว้ยจริงๆพี่
เวทเหรอ เวท
หายได้นะ
เสียบแล้วเสียบแล้ว
เวทแม่งเร็วนะพี่พวกเนี้ย
จริงจริงจริง
แบบแม่งไม่ยอมเสียเลย
บวกได้นะบวกเลย
บอกเลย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 
โอ้โหแม่งปิด
เฮ้ยเฮียไม่ทัน
ไอ้ที่นี่มันเอเวอร์ไอ้ที่นั่นนี่หว่า
ได้อยู่
กิดงายเหรอกิดงายเหรอ กิดงายเหรอ ไอโอเมก้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กระเด็นไปนู่นเลยวะ
นี่ไงอ๋ออิดไงจะกูฆ่าเว้ย โอ้ยหนุ่ยลง stream แล้วตอนนี้ให้พี่ลงนะ
เออลง stream
YouTube นะ
เอาคลิปไปลงหนุ่ยบอกเจอกิดงายหัวคลิป
ให้พี่เกิดหน่อย
ผมขี้ระวังไปหน่อยวะ ล่างดีกว่าไหมล่างไล่ล่าง
อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งอย่าไปเก่ง
พี่เจมส์มาพากูนะไม่เอาแน่
บวกเลยบวกเลย
ไปอยู่ Doyser เออเหรอไม่ใช่ Doyser นี่หว่า
โอ้โอ้โอ้
ดอยได้อะไรวะ
เล่นทาจิพี่
เฮ้ยลุงที่ให้เตอร์ปากก็ดีนะแย่สัตว์
โอ้แม่งมาตอนไหนวะ
เหี้ยลุง
เมื่อกี้พี่ลากไปแล้วด้วย
ตอนเล่นหายนะ
ไม่เล่นอย่างเงี้ย
พี่เดี๋ยวพี่
ทาจิทาจิหลังทาจิหลัง โอ้ยโดนทาจิ
ไอ้เหี้ยแม่งรับให้กันวะรักกันรักกันรักกันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเพนด้าเพนด้าอยากออกคลิปเพนด้าอยากดังเพนด้าอยากดัง
เฮ้ย นิดเดียว
ปิดเลยปิดเลย
มัน
<laughs>
เข้าหลังป้อมแล้วนะ
กาแฟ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 ได้กาแฟได้กาแฟได้ชัวร์ชัวร์ชัวร์
มีพันิชมีพันิชมีพันิช
มันเกินไปไอ้เหี้ยกาแฟ
นอนปิดแล้วนอน
บอลระวังนะครับบอลระวัง
มันปิดแล้วเหรอโอ้มาสามมาสี่โอเค มาสี่โอเค
เยอะรอ
โย ลงหมดอ่ะโอ้ยหนุ่ยโดนละมัวแต่ลงไงลงไหมล่ะมึง
เฮ้ยรถแห่ขึ้นมาบ่อยแต่วะ
เฮ้ยมันขัด
เอ้ยไม่จะเอาไม่จะเอาไม่จะเอา
ได้นะมันมีหน้า
ไปโดนโดน
กูกำลังไปเตอร์กูกำลังไป
แบงค์เยอะสุดนะ80 กว่าก็เยอะนะเว้ย
โอ้ไม่ยี่มันต้องขนาดไหนได้พวกเนี้ย เฮ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยหยุดงานแล้วไง ไม่จะเอาเลสผมมันไม่จะเอา
โอ้ยเฮียมันดักกู
โอ้ทีเดียว
รีก่อนรถตัดยับเลยแม่งเอ้ย
ฟอเรนมาแล้วฟอเรนมาแล้วฟอเรนตีว่าวฟอเรนตีว่าว
เข้าไม่ได้
อยู่อยู่นะ
กดล้างไปแล้ว
ฟอเรนยังอยู่นะ
ครับครับ
จะบูจริงบูจริง
บูเข้าแล้ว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 
กำลังไป
ไม่น่าทัน
โอ้โห
ทานไม่อยู่นะ
แย่ไม่แย่ไม่แย่
โดน
ระวังมวยดักตกนะหนึ่งน่าจะดักตก พวกข้างข้างบัฟอะป่าข้างบัฟ
เฮ้ยมี
จัดไป
โอ้โห รอตั้งนานเช็คเฉย
ระวังนะมันดักตรงนี้นะพอเลน
เฮ้ย
ผมมาล้างมังกร
ไอ้มันเข้าเตอร์กูมาช่วยเตอร์
กลาง รถกลางไม่เคยรับ
โอ้แม่งเอ้ย
นอนเนี่ย
สัตว์ละเมดก็ไม่ได้จับเลยเฮียรั่วเลยกูมาเล่นทีแดกไอ้เฮีย
เจอพวกแก๊งไอ้เที่ยนี่นรกแตกกันหน่อย ที่มันเวทโหดเวทโหดจัดเลยนะพี่
ถอยยาวถอยยาว
โอ้ยมันปิดพี่เจมเต็มเลยอ้อมขึ้นไปหลังป้อมฟอร์เรนก็อยู่ในบู
ไม่ตายหรอไหม
ฟาร์มบ้านเรายาวๆเลยวะ
ล่างล่างล่างเตอร์เตอร์ป้อมเตอร์
น่าจะแข็งที่มันโบกช่องนึงอ่ะ
บนได้ไหมบนได้ไหม
เฮ้ย ทำไรฟอร์เรน พุ่มนั้นมี
โอ้มันดักเก็บหมดเลยวะ
ไม่ได้เล่น
ไปไม่ได้นะ
ได้ไหม
ตายตายครับ
ได้อยู่แต่หน้าโดนได้
อ่านแล้วข้างบนนะพอ ให้กูตี ตายไม่เข็ดเลยโอ้ยกรรมการอยู่นั่นนี่
สัตว์ถาโถมเย็ดแม่ มันถาโถม
กลับเลยกลับเลยมาแล้ว
ใน
กดล้างให้แล้ว
หนูไล่โคตรพลังอ่ะ ไอสัตว์
เมื่อติไปแล้ว
ล่างกิ๊บเข้า
เฮ้ย พี่ดอย
เว้ยกันดอยเว้ย
เอ้ยหลัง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 พอเล่นพอเล่นพอเล่น
โอ้โหไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
ยับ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  ยับยับครับยับยับ
โอ้ยได้อยู่
เอ้ยไม่ให้ฆ่าเว้ยมาฆ่าในบ่อมา เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดแรง
อุ้ยกูโดนอีกแล้วทุกนัดทุกดอก ขออีกทีโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
บนหูบนแตกว่ะ
ช่างแม่งพี่ตอนนี้เอามาแล้ว เล่นมาเล่น
สู้ไม่ได้วะ ยืนแข็งมาก
คีบ
เคลียร์อยู่พี่
พิมพ์มาเดี๋ยว20 บวกวันนี้ผมเพิ่งดูแม่งเล่นเนี่ยยา
ตายไปตายไป ตายไป ตายตายไปบรี อ้าวโดน อุ้ยโอ้ คุ้มจัด
โดนนะ
เฮ้ยไอ้กีดก็โดน กีด
โดนฮอนโค รถน้ำผึ้งมะนาว
อยู่ได้อยู่ พี่ตายเยอะจัดเลยว่ะ
เฮฮาหน่อยโว้ยยู เนี่ยคาเฟ่เนี่ยคาเฟ่เอาเขาง่าย
มันอยู่ในปลา เฮ้ยเมื่อกี้มันโดนอีกแล้วเลยเฮียบ้าไปเนี่ย เฮ้ย
มาตบ
ดักได้ป่ะดักได้ป่ะ
ช่องผมมีคนติดตามอยู่
พี่ไปทำบนไป
199 คน มีหน้ามาปิดหลังนะ พอเล่นจะตายนะ
กดล้างแล้ว
เฮ้ยบอลเลยจะตายก็ใส่
ยกไม่น่าเฮ้ยหลังมาแรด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 หลังแรดหลังแรดหลังเจ้านุ่ยเจ้านุ่ย
ไม่มีล้าง
เฮ้ยแรดแรด
ระวังแรดนะแรดตัดที
ยกฟิกโอ้ยมันมีล็อกคิว นั่นไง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 แรดอยู่ข้างล่าง
โดนปะ
อี carry เขาไม่อยู่อะ
เลนเกิดแล้วนะ
เฮ้ยแม่งปิด ถอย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 ไม่ได้
ถอย
ถอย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 
รับหน่อยเจมรับหน่อย
ไม่มีล้างนะ30 วิ เอาเนี่ยเอาได้
เอ้ยกาดจังหวะดีจัด
เฮียดอยเฮียดอย
อุ้ยไม่โดนคาเฟ่อะ
เตอร์ฟรีเตอร์ฟรีเล่นเลยเล่นเลยโอ้ย
โอ้ยเฮียแรดโดนแรดดัก โดนแรดดักโดนแรดดัก
ไปแล้วกู
ไปละ
เตอร์แรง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  เตอร์เล่นเอาดังเล่นเอาดังเพื่อนเล่นเอาดัง
ขอทิ้งก่อน
พี่มาพี่มา
เออ
พี่มาแล้วดอย
เฮ้ยไอ้ลาวิวเอตีอีกแล้วมันจะโดนทุกดอกเลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะคอลาวิวจะคอลาวิวเข้ามาเลยนนท์เข้ามาเลยนนท์
ได้พี่ผมยิงตี
พอแล้ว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  ไปไปไป
มันจะตายหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ตายเออ โอ้โหไม่ตายเลย
ไปไอ้ห่ำเอ้ยเฮียฮอน
ไม่ตายวะ โอเคตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยเฮียแรดมันต่อยพี่สัส
โยฮูโยฮู
เฟี้ยวว่ะ
โยฮูโยฮู โยฮู
เล่น
ตั้ม
โอ้โหที่แม่งอีล็อกชิว
ถอยก่อนพี่ถอยก่อน
ลุมแม่งนี่ลุมแม่งนี่ลุมแม่งลุมเอาไม่ตายเอาไม่ตาย
อืม
เออ
ให้ตาย
เฮ้ยเฮ้ยบนบนบนมีคนจะจบบ้านมีคนจะจบบ้าน
ไอ้เหี้ยจบแล้ว
มีคนจะจบบ้านเอ้าแล้วโดนยิงสวน แล้วโดน
จบเจอเตอร์เข้าไป พี่ไม่โคตรกากเลยว่ะ เหี้ยไม่รู้ว่าจะเจอแบบนี้นะกะแบบโอ้โห
รอเลยพี่เก็บได้ป่าแล้ว
เฮ้ยสามตัวนะสามสี่เนี่ยสามสี่พี่ได้นะเตอร์มานะ
โอ้ยโอ้ยแรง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  เดี๋ยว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 
เตอร์ฟรีนะเตอร์ฟรีนะ
อย่าโดนคอ
โอ้ยแต่ก๊อตมากกว่าเฮีย
ต้องเล่นว่ะต้องเล่นว่ะต้องเล่น
ต้องบวกแล้วตรงนี้ต้องบวกแล้ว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 แม่งจบแล้ว
โอ้ยคาเฟ่แม่งยิง
ไม่มีแล้ว
ก๊อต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 จะตายแล้วก๊อตจะตายแล้ว
เตอร์ข้ามมันเพื่อนเอาดังเพื่อน เอาดังเพื่อน
คลิปนี้แหละเตอร์มึงเฉิดฉายจัดอะกูบอกเลย แต่แค่จ้องกล้องกูไม่ค่อยได้จับ เพราะกูกำลังเอ๋อกับตัวเองอยู่
ปิดเลยปิดเลย
เฮ้ยเตอร์ไหวเตอร์ไหว
ปิดได้
ตาย ดอยดอย
อุ้ยถึกจังวะ
พอเล่นมา
ไม่ได้แล้ว
ระวัง
เขาไม่ถึกหรอกไอ้เหี้ยกูจนไง
ยันตีแล้ว
ยิงล่วงหมดแล้วตอนเนี้ย
ผมซ้ายผมซ้ายคีบคีบคีบ
เฮ้ยไม่
หิวจบหิวจบ
คนล้างแล้ว
เฮียเลือดจะหมดแล้วเฮีย
โอ้ยตายแล้วโอ้ยโดนอุ้ยโดนฟอนเดน
เฮ้ยออกได้ไหม
ตึด
ออกก่อนออกก่อนกลับก่อน
เจมระวังระวังพี่เอ้ยพี่เจมได้นะ
พี่เจมีฟอเรนเมื่อกี้แตกสามทางตอนนี้เจอกิตงายแม่งเลยแต่ ตึง ตึงเปี้ย
อุ้ยโดน
โอ้ยโดนดึงโดนดึง
ล้างบัว
โอ้ยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
ไอ้ฟอเรนจะตาย
โอ้โหล็อกคิวกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยวะ
ถอยแป๊บถอยแป๊บ
โอ้ยหูยแรดเกือบตาย
อุ้ย
เอ้ยใจเย็น
รถแฮออนตี้มาแล้ว
เช็ค เลยว่าให้ไอ้ krixi เนี่ย
ก๊อตถ้าก๊อตนี้
ตรงนั้นล่าสุดแรด
รออะไรพี่
แรกอะ อย่าให้มันได้เราต้องแลกไหม
ไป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 
บวกไปเลยนะ
อ้อมขวาอ้อมขวา เอ้ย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 ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนเตอร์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 หลังหลังหลังโดนหลังโดนหลังโดน
โทษว่ะ เกิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังนะ
บ้านบ้าน
ชนด้วย ซัดมันเพื่อนซัดมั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 น
มันมีสวน เดี๋ยวล้างมวยให้
เอาเลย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 
มันติละติละ สวยฮาจิตาย ฮาจิเกิด
โอ้ยหายสอง
เกิดมันเกิด
คาเฟ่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 
ล่วงนี่ครับ
ฟอร์เรนนะ
เกิดเรื่องอ่ะ
อยู่ก่อนเอาเลยเอาเลย
เกิดเรื่องเกิดเรื่องเกิดเรื่อง
มีน่าจะเกิด
ฟอร์เรนนะ
ไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องเอาแล้วดาร์กอ่ะ
มันอยู่เชื่อมซ้ายเชื่อมซ้าย
ฟอร์เรนซ้าย
เชื่อมซ้ายมี
เอาว่าเอาอะไร
ปะคลิป กิจงานมันชอบเล่นตัดคลิปนะ ตัดเว็บอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอามาตัดเอามาตัดเองเอามาตัดเอง
ตัวเดียวตัวเดียว
ไล่ป่ะไล่ป่ะ
ไล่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 
พี่เจมส์รอเพื่อนตามไม่ทันนะพี่เติมมาเติมมา
สวยพี่
พี่มีเกิดพี่เกิด
ตายตายตาย เหลือแค่สองตัวนี้
เราก็เก่งกันนี่หว่าหนุ่ย
ยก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 
เอ้ยเตอร์เตอร์เลสเตอร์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  เตอร์เลสดูไหวดิ
โดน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 จะตายจะตายจะตายมีหน้ามีหน้า
เอาดักเลย
เอาดักเร็วดักเลยดักก่อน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 
ต้องเอาวะ
เอาเอาเอา
นี่งั้นกูแตก
ที่อยู่บนเอาดักเลย ขู่มันอยู่
เฮ้ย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  สวยได้ลุกว่ะไอ้เนี่ย
ได้ลุ้นได้ลุ้น
เจมส์ลอง
ปิดเลยปิดเลยกลางปิดเลย
ใจเย็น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 ป่าไม่อยู่ป่าไม่อยู่
ป่าไม่อยู่ฮัลโหล
พี่ทำบนนะพี่ทำบนรอ
เลือดหน่วยไม่พร้อม
ขวานะขวา
เฮ้ยเราเคลียร์หมดแล้ว
ไม่มีล้างแล้วนะ
ก๊อตปียาเคลียร์ยาเคลียร์ยาเคลียร์
ไม่มีล้างแล้วนะ
เดี๋ยวมาพี่เจมมา
มา
เจมไม่เสียฟรี
ไปอยู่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 
ประเด็นมันมาแล้วก็
อีกตัวอยู่ไหนวะ
ไม่มีล้างนะ
เฮ้ยดอนสีละดอนสีละ
ได้นะเนี่ย
ไม่มีล้างว่ะ
ความได้
เจ็บจัดอะ
โอ้โหหนุ่ยก็จะตาย
แม่งก่อน
ผมจะตายมีหน้าได้ไหมมีหน้าได้ไหม
ที่สาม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 
ได้กดล้างแล้ว
ตาย
แลกกันไป
ฟอร์เรนแต่ว่า
ล่างไปทำสูงเอาฟอร์เรนได้ล่างไปทำสูงอยู่
จัดดิ
ปิดเลยจะปิดแล้ว
ทันไหม
ทัน
โอ้โหเสียฟิก หนุ่ยกลับนะหนุ่ยกลับนะ
มา
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ยกได้ยกได้เจ็บเจ็บมากทาจิเจ็บ
เปิดต้องไปอยู่
เราเล่นชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้โหหนุ่ยโดนต่อ อุ้ยโอ๊ตไม่ทัน
รอดว่ะ
เรียบร้อย
แลกไปเตอร์
ดีสุดละ
สวยแล้ว
มันออกคอสเขตมาบางทีจิ้ม
มันว่ะ
สนุกสนุก พวกแบงก์ดาวเยอะกันมีหนุ่ยเนี่ยคนเดียวที่60ดาว
พี่เจมส์40กว่าดาวเองใจไม่สพีมเลยตรงเนี้ย
เออว่ะไม่ใช่ตัวหลักพี่เจมส์นี่ว่ะแต่ทำไมเจอเนาะ
ตัวจริงว่ะ
ตัวจริงตัวจริง
โอ้ยเฮีย
ส่องกันเลยฮะ
จริงเลยจริงแท้
คนนี้ใครเนี่ย
คลิปนี้ถ้าพูดอะไรไปไม่ดีก็ขอโทษด้วยครับแค่อารมณ์เกมนะหนุกๆนานทีได้เจอทีนะ ไม่ได้เจอบ่อยๆนะตี้แบบเนี้ย ผมก็ตัดคลิปวิดีโอไม่ค่อยเก่งนะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ